ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งตามสัญญานะครับผมสำหรับเพจ พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการนะครับ เรื่อง ที่ 2 ของวันนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือเกี่ยวกับสารพิษนะครับ ที่พืชปล่อยออกมานะครับ บางคนบอกเอ๊ะเราเคยศึกษากันแต่เรื่องของสารหรือปุ๋ย ต่างๆที่พืชกินเข้าไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพืชก็มีการปล่อยสารพิษหรือของเสียจากพืชเองออกมา ก็เหมือนกับคนที่มีการกินและขับถ่ายนะครับ โดยปกติไม่ใช่กินเข้าอย่างเดียวมันต้องมีออกด้วยครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไปไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้มันจะเกี่ยวกับเรายังไงนะครับ มีคำถามมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับการปลูกพืชในหลุมเดิมนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกนะครับ แตงกวาปลูกพริกนะครับต่างๆนะครับ พอปลูกเสร็จแล้วก็จะถอนออกนะครับ เมื่อเก็บผลผลิตเสร็จแล้วนะครับ ถอนต้นเก่าออก แล้วก็จะมีคำถามว่าปลูกหลุมเดิมได้ไหมนะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะดีหรือเปล่านะครับ ผมตอบได้เลยนะครับ ว่าปลูกหลุมเดิมได้ไหม ตอบว่าปลูกได้นะครับ แต่ประเด็นครับ มันมีปัญหาก็คือว่ามันปลูกได้ แต่มันอาจจะไม่ดี เท่ากับรุ่นแรกที่เราปลูกนะครับ เพราะอะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ อย่างที่บอกมันมีของเสียที่ปล่อยออกมานะครับใน ของดินนะครับ จากพืชรุ่นแรกที่เราปลูกไป ตรงนี้เขาเรียกว่า root exudate นะครับ หรือของเสียหรือสารพิษที่พืชปล่อยออกมานะครับ ไม่ใช่ว่าพืชกินเข้าไปอย่างเดียวนะครับ จะมีปล่อยออกมา คราวนี้ปล่อยออกมาแล้วมันจะไม่มีผลกับพืชรุ่น2ยังไงนะครับ ก็พูดง่ายๆ ให้นึกภาพตามนะครับ ก็เหมือนกับผู้ใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ขี้ทิ้งไว้นะครับ เป็นกองขี้แล้วอยู่ดีๆนะครับ เราเอา ต้นพืชที่ตายออกไป ผู้ใหญ่ออกไป เสร็จแล้วเราก็เอาต้นกล้าเด็กเล็กๆนะครับ ซึ่งยังไม่แข็งแรงมาปลูกบนขี้ของผู้ใหญ่นะครับอ้าวอย่างนี้มันก็ เห็นภาพแล้วนะครับ อย่างที่บอกขี้มันก็มีแต่ของเสีย เราเอาเด็กมาอยู่บนของเสียนะครับ มันก็จะทำให้มีปัญหาได้นะครับ ซึ่งสาร root exudate ตัวนี้ก็คือสารหรือของสารพิษหรือของเสียที่พืชปล่อยออกมาเนี่ยในบริเวณเขตรากพืชเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับ ก็คือเป็นทั้งในส่วนของ กรดอินทรีย์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรดอะซิติกนะครับ เป็นสารที่เป็นรูปของกรดอินทรีย์นะครับ2นะครับก็คือเรื่องของน้ำตาลต่างๆคาร์โบไฮเดรตที่ปล่อยออกมาฟรุกโตสฟรักโตสอะไรพวกนี้นะครับแลคโตสอะไรพวกนี้มันจะปล่อยออกมา แล้วก็ เกี่ยวกับกรดนิวคลีอิกนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นสารที่ปล่อยออกมานะครับ อีกทั้งยังมีส่วนที่หลุดล่อนของพวก เศษ รากแก่ๆนะครับหลุดล่อนออกมาพวกนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเยื่อหรือเป็นชิ้นส่วนที่เป็นอินทรีย์ซึ่งจะเน่าหรือย่อยสลายอีกทีหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องของ กระบวนการเมื่อพืชปลูกไปเนี่ยนะครับมันมีการหายใจนะครับมันจะมีการปลดปล่อยในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับเป็น ก๊าซที่เข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับก็กลายเป็นสารประกอบเขาเรียกว่ากรดคาร์บอนิกนะครับพวกนี้มันก็จะไปส่งผลทำให้ pH ดินนะครับต่ำลง ก็คือเป็น pH ต่ำลงมาก็คือเป็นกรดนั่นเองนะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะมีผลทำให้พวกธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหาร หลักอย่างเช่นฟอสฟอรัสหรือ โพแทสเซียมนะครับละลายออกมารวมทั้งธาตุอาหารรองพวกแมกนีเซียมนะครับหรือจะเป็นพวกกลุ่มพวก ธาตุอาหารที่เป็นจุลธาตุก็คือเหล็กด้วยนะครับก็จะละลายออกมาพอพวกนี้ละลายออกมาคำว่าละลายออกมาทำไมไม่ดีเหรอบางทีอย่างที่ผมบอกครับละลายออกมามากเกินไปอะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะไม่ดีนะครับ พอมันมากเกินไปแล้วมันไปมีผลยังไงกับต้นใหม่นะครับต้นเด็กๆอย่างที่ผมบอก ผมได้คุยไปนานแล้วเกี่ยวกับเรื่องของค่า EC ก็คือความเข้มข้นของปุ๋ยมันไปทำให้ความเข้มข้นของปุ๋ยในสารละลายดินสูงนะครับก็ค่า EC ไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืชนึกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเราปลูกพืชลงไปแล้วมันมีปุ๋ยเค็มอยู่มันเยอะอยู่แล้วอยู่ดีเราเอาเด็กลงไปไปเจออาหารที่มันเข้มข้นนะครับบางทีมันทนไม่ได้มันก็ตายหรือบางครั้งมันต้องมีการปรับตัวซึ่งมีการชะงักตัวแล้วกว่าจะโตขึ้นมาได้นะครับ เห็นไหมครับเรื่องสภาวะแวดล้อมบริเวณเขตรากพืชทั้งสภาพที่เป็นกรดมากขึ้นของเสียเป็นสารพิษซึ่งพืชรุ่นใหม่ก็จะต้องต่อสู้ขึ้นมาให้ได้นะครับฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงนะฮะก็มีหลายคนเห็นไหมฮะเวลาเราก่อนที่จะปลูกพืชชุดใหม่ลงไปในหลุมเดิมเนี่ยเขาก็อาจจะมีใช้ปูนขาวเพื่อปรับ pH นั่นก็คือเหตุผลเดียวตรงนี้นะครับเพื่อยกระดับ pH ขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งมันก็ปูนขาวตัวนี้ก็จะไปทำการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจจะก่อโรคพืชได้นะครับเพราะว่ามันมีการสะสมมันมีความชื้นจุลินทรีย์มันมีหลายชนิดถ้าเกิดสภาวะส่วนใหญ่แล้วถ้าดินมันมีความแน่นนะครับเพราะปลูกไว้ก่อนเนี่ยดินมันจะเริ่มแน่นมันก็จะมีสภาวะที่ขาดออกซิเจนซึ่งสภาวะที่มีออกซิเจนน้อยๆเนี่ยพวกโรคพืชมันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับฉะนั้นเราก็จะมีการ เขาเรียกพรวนหลุมก่อนนะครับเพื่อที่ให้ลงไปได้นะครับแล้วบางครั้งเราก็มีการใช้ กลุ่มของสารเคมีนะครับที่เป็นเรื่องของการป้องกันกำจัดโรคในดินนะครับไม่ว่าจะเป็น สาร ที่ป้องกันกำจัดโรครากเน่าต่างๆนะครับฟอสฟอรัส acid นะครับสารโพคาโมคาบหรือ โพโทนฟอร์ดหรือ จะเป็นกลุ่ม Copper กลุ่มหลายตัวที่มีผลต่อทางดินนะครับพวกนี้ก็ใช้กันนะครับโดยเฉพาะพวกเชื้อไฟทอปเทล่าพิเทียมอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องพยายามป้องกันกันนะครับโอเคนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมปลูกพืชในหลุมเดิมแล้วมันไม่งามเหมือนเดิมนะครับก็คือมาผลมาจากนี่แหละครับ root exudate หรือสารพิษนะครับที่พืชรุ่นเก่าได้ปล่อยทิ้งไว้นะครับทำให้ปลูกพืชรุ่นใหม่ได้ไม่งามเท่ากับรุ่นเก่านะครับโอเคท่านใดที่ต้องการข้อมูลนะครับเรื่องนี้นะครับมากกว่านี้ลงลึกมากกว่านี้หรือต้องการ สารที่จะมาช่วยตรงนี้ในการก่อนการปลูกพืชนะครับ ให้แก้ปัญหา หรือป้องกันในการปลูกพืชชุดใหม่ในหลุมเดิมนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับโอเคนะครับวันนี้คงได้ความรู้พอสมควรนะครับเกี่ยวกับสารพิษที่ขับออกมาจากรากพืชนะครับหรือ root exudate นะครับโอเคนะครับวันนี้2คลิปเต็มๆเลยนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ออกไปได้เลยนะครับวันนี้ผม แท็กซี่และเพจ PN เกษตร 2018 ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันดูด้วยนะครับหรือท่านที่ต้องการให้ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับแล้วผมจะรวบรวมข้อมูลแล้วพยายามจะอธิบายให้ง่ายที่สุดนะครับสำหรับ เกษตรกรที่เพิ่ง มือใหม่จะได้เข้าใจด้วยนะครับหรือเกษตรกรมืออาชีพแต่ยังเข้าใจผิด ก็จะได้เข้าใจถูกต้องนะครับช่วยกันส่งเสริมครับองค์ความรู้พวกนี้เผยแพร่ออกไปเป็นประโยชน์แก่สังคมแล้วก็เกษตรกรและประเทศชาติของเรานะครับวันนี้เพจพีเอ็นเกษตร 2018 และผมแท็กซี่ครับต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ